สวัสดีค่ะพี่น้อง
มาเด้อตามมาเด้อแซ่บแซ่บ
สุผู้สุคน มื้อนี้ก็ กินข้าวกินข้าวกินหญ้า
เรื่องต้องกิน
กินข้าวเช้าเด้อค่ะเด้อ
ลูกชิ้นให้ร้านลำเอา
กินต้นไม้
กินต้นไม้ตาทองว่ะ
ต้นไม้ตัวหักมา
เอาหักหัก
ปน
จากต้น
ปนที่กินหมกที่ย่างนั่นแหละค่ะปนที่ปน ลาบแหย่ก็ย่างปนกบแต่มื้อนั้นก็ย่าง สม ห่อสมอันนี้ อาหารทะเลก็มีเด้อตาทองเอ้า
หอสมป้า
เออห่อสมป่าของยายจามิกาเผ็ดเอาถือเลยถือเลย
อืมเออมาเลย
อืม
มาเลยมาเลย
กินเลยตัว
อืม
อืม
แถมทะแลม เปิดขึ้นมาก็เห็นครูพระครูนางเด้อค่ะเด้อ
หาเรื่องของตะลีแล้วก็
ก็สิเป็นที่นี่ก็สิเป็นพระเอกแท้ก็นางเอกแท้แล้วแหละบัดทีนี้ <laughs> ตาโดยก็สิให้เศร้าเศร้าให้เป็นพระเอกแท้แล้วแหละ
ไปลอง
เออ
ไปลอง
แต่
มันมันมันจะพาไปหากิน
กินแล้วก็สิพาไปหากินหายาคือเก่า เท่านั้นตัว ก็สิได้มีแนวกิน
มันเป็นพระเอกแท้หูขับรถตาทองพาตาทองไปตาทองก็
เออ ตาโดยหูขับรถตาทองบ่หูขับรถ เงินยายจะไม่กะเออ เมียนอยู่ อ่ะ โอ้ขี่เป็นแต่นาง
อืม
ไก่ลีบเออ
แล้ว
เออ
น้องนั่นเป็นมดคือกัน
เออนอกนั้นเป็นเบิด
ลูกสาวลูกน้องเป็นมด
อืม แต่ว่าขี่เป็นแต่สักขยานยายจะไม่กะกับตาทองกินเลยกินเลยถือเลย
เลยเลยเลย
เอิ้น
คือเลยตัวอ้วนคือเขา
เอิ้น เอิ้น
หายโอ้ยโดย โอ้ยเดี๋ยวจะข้านมาได้พี่น้องเอ้ยมาเองนี่บ่ทันใจเลยว่ะ
กำลังเออ กินเบิด ก็กลัวแล้วสิงวยง่ายมาได้
คือออกปันไหน
โอ้ยมื้อนี้คือแต่
อืม อืมวันเมื่อวานแล้วมันนางขาวอ้อยอ้อย
ว่าเพิ่นอืมบัดมื้อวานละเออมื้อมื้อวานมาห้องจิบจิบจิบอยู่ กินเบิดละตีลาบแหย่นั่น ลาบแหย่เอาลาบแหย่มากิน
อุ้ย
มื้อนี้แต่เช้าเลยสิไปทางใหม่พาไปหากินทางใหม่
ไปหากินมอง
ได้นะ
มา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 แม่เกิมมานี่นี่เราอยากกินลาบแหย่นั่นเออ
ไปจ้ะ
ที่แขวรอนได้ตะโดยสิมาว่านาขาวนาบ้านจืนอยู่
หน้าบ้าน
น้ำแม่เจ้านั่นแหละไหลมาท่วมเฮือนข่อยห่วยสิบอกให้สิมาบ่ฮู้ไปสอมแซมแน่บ่มีคนอยู่นั่นเฮือนแม่เจ้านั่นเห็นบ่สิมาว่านาบ้านสาวเจยอยู่ไหลมานาบ้านสาวเจยซ้ำบายๆอยู่
อะไร
เบิ่งติล่ะเบิ่งติล่ะพูนมาจากอันนี้แรงน้ำมาจากไสเบิ่งติล่ะมาไหลมาหงอยู่หน้าเฮือนข่อยเชิญสิมาเว้าอยู่ซ้ำบายๆพาขึ้นมากินข้าว
ไหน
เร็วๆเขากินเบิดนี่จากล่ะตอน เหนือมัน
โอ้ยขึ้นไปจะได้โน่นนี่เนาะก็มา
สิได้เฮ็ดลิปอยู่
ได้เห็นลิฟต์อยู่เด้อนี่เด้อ
อืม หูจักลิปบ่ลิปสติกได้ ลิป
ลิปสติก
อืม
ลิปสติกนี่นี่ลิปสติก
ปัจจุบันมาหอดแล้วกินเลย
เอ้ยกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
เกิดว่าพี่หลอกเอาเลย อุ้ยนี่เด้อ มาตูมแขกหลังบ้านเพียบเลย สวัสดีอย่างเป็นทางการเลยค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอบอกบุญนำแน่
มาเด้อสวัสดีจ้ามาเด้อ
บอกบุญวันที่เท่าไหร่ก็โอ้ยไอ้บอกบอกอันนั้นก่อนลงป้าวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แม่นบอกยี่สิบสี่เดือนกุมภาพันธ์เด้อค่ะ เอ่อสะบ้านสาวเจยนี่แหละบ้านหัวหน้าเนาะค่ะเนาะ
อืม
บัตรสองร้อยบาทต่อหนึ่งท่าน บัตรแห มาที่นี่ก็ขอบอกบุญอีกอันนึงก็คือโรงเรียนเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิเทพื้นโดมเพิ่นสิเทพื้นโดมกะ งบประมาณก็หลายอยู่คันผู้ใดใจบุญใจอันนั้นนะแบบว่าอยากซอยเนาะค่ะเนาะ ก็ขอเรียนเชิญติดต่อสาวเจยได้เลยเด้อค่ะเด้อ อ่าเพิ่นสิสาวเจยว่าสิเฮ็ดเป็นกล้องผ้าป่ากล้องน้อยๆตอนสงกรานต์นี่เนาะ
ให้หมูเขาไป
นำนำหมู่เขาไปนำหมู่เพิ่นไปนั่นแหละก็
อืมหมูถึง
ทีมงานสาวเจยนี่แหละก็ ก็ขอนำแบบว่า
หมกยังเลยมาให้กูหมกป่า อืม
นำผู้มีจิตศรัทธาเนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นใจบุญจังซี่แหม เออหมกปลาแต่วาดเลยนี่ อันนี้ปนกบนะ
บ่
ตาโดย
สมสม
อะไร
<coughs> ลาบแหน่จะเบิดยัง
มาแล้ว
บ่เสือ มือคืนหมกปลากะหลายแล้วเทตู้เย็น
มาแล้ว หมกบ้านนั่นเหลืออยู่
สิอุ้ยคือ
แต่ลาบเนี่ยมันแปลนแล้ว
ลาบแหน่
นั่นน่ะ
เนี่ยเออแปลน
แปลนแล้วอู้
แจ๋ว
แล้ว
แจ๋ว
ไปหาใหม่เลย
โอ้ยคนแลนไว้นี่นี่เนาะ
อืมลาบเนี้ยแปลนแล้ว
อร่อยดีสิ
อืมอร่อยดีอู้ อาหารอร่อยทำไมจะไปเสียเย็น
พักใส่มาละหน่อย
ละไง
โอ้ย อือ
มันเป็นตลาด
อยากอายตาทอง โอ้กำลังคือตะหลุยเป็นหยังกันนะ
นางคือกันนี่มันนางคือกันเลย
สารไปเลยครับลุงอ่ะ
เออ เออสารกระโดงนี่ตาทองว่านางพาเพียบสารกระโดง
อืม มันดีเลย
อืมบาทนี่ อืม
มันสมปาก
กระลาบนี่ อืมโอ้มันคือเป็นแต่ละต้นนะแท้ นี่ของทะเลแจ่มมาอยู่เด้นี่เห็นแต่ว่าก็ได้
อืม
หน่อยหนึ่ง
ยายกินไม่ได้กินได้จมูก
นี่
ที่ได้แต่หมกอะไรหมกหม่ำหมก
มุงงอม
หมกมัม เขาเขาเขาหยันแต่ แหน่แลนออกมาคบหมกหม่ำตะโดยมือว่า
แม่มันก็
แล้วใส่ผ้าขาสันเนาะเออ
เออ
แล้วตีตีไปที่นี่ค่ะแม่นแลน
อืม
แม่
เขาขาผาเฮ็ดจะได้เอาสิบ่พากัน
โอ้ย
บ่แต่กัดแขนข่อยยังเลือดสะคันกัดหมกหม่ำเจ้านะ
อืม
มันว่าอาหารผม
อืม
มันต้องพอมือมัน
เอาหมูมันมันจะกระดึกใส่ไป
นางบ่จะอื้อ
อืม
เขาก็สิครบง่ายปานนั้นโว้ย
หวีมันก็
มันอุ้ยนี่เห็นบ่มัน
ของหลอกเยอะกว่านั่น
ครบนี่สามแถวเลยนี่
อืม
มาที่นี่มาครบบนอันนี้อีกครบขาขาดนี่นะนี่ อืมจะได้จะขนาดเอาตีนเหยียบมันยัง
อืม
ครบถุงเท้า
อืม
จะสะบัด
หายกลัวกับหายกลัวกับป้อมเนาะ
อืม
เออ
อืม
กระป๋องข่อยยังบ่ทันเคยของจักเทื่ออยู่เคยแต่ยิง
แล้วกันอีดูดีมันสิไข่บ่ มันนำมันขอไปดูดีมันยังไข่ละอืม
เอออยู่ดีมันไข่เป็นอาทิตย์พุ่นแหละ
เขาใส่ในกระตา
โอ้ย
อืมว่าไปหาหมดก่อน
อันแหน่ใส่กระตา
อืมใบหน้ามา
มาที่เอาหมาใส่กระตา
อืม
เอามาใส่กระตาเนาะ
เขาโคบขาคุณเออไข่
หัวมอไข่เลย จะมาหัวโตลง
เพราะย่านมันคือดอกมันเลยใครสั่ง
อืมโคบอืม
เออ มาโคบเอาตัวตะของ มาทานหอกเอ๊ะ
อืม
ฮอตจีหัว
ว่า
อืม ก็โดยตั้งเนี่ยเขาบอกเขาอี
อืม แล้วนุ่งจะไปข้าสั่งมันไม่จ่าอันนี้เลยไม่จ่ามาถูกอันนี้เลยล่ะ
อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
กินเลยก่อนจะได้กินก้อยเนื้อ
อืม ไก่แล้วแหละหม้อเสียนี่เนาะ อืม
หมวยยังไม่สั่ง
พูดเล่พักสลัดกะหม้อลาดเนี่ยนี่แหละกินเอาคำโปมๆโหลดยังเต็มอยู่ อืม
อืม
เอาคำยังไง
พอกินมันก็ก็กินบ่หลาย
อ่า
คือทอด อย่างกระโดดบ่อิ่ม
อืม
อืม
แต่โดย
อย่าไป
แต่ท้องบ่องแต่ท้องเขาอีบ่
เขามา
อืม
เขาก็บอก
แล้วก็ลองมานี่เนาะ
อืมแล้วมาเป็นอัน
มันเลยนี่
มาไปอันนี้
มันจะแง่
<laughs>
มากปลาเข็ง
อืม เอาคืออันหนึ่งเลย
ทะลึ่งนะ
จะพูดจะเรื่อง
อืม
กินเขายังเอาออกมาแกะ
อืม มื้อนี้ก็กินแล้วไหวเหรอ
บ่ซา
บ่ค่ะ
เขาจะไปเบิ่งหมอเนี่ยเขา
คันกินแล้ววับวับวับเขาเรื่องเลย
เขาจะไปเบิ่งงัว
จะไปเบิ่งบองหากิน
มองหากินนำ
คันกินกินคุยกันด้นๆสิคุยนำ
อืม
ซาๆค่อยไปให้ขาโจก
ลืมน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืม
กินเนาะ
หลง
กับปู่ ด้วย
โอ้นะ
เดี๋ยวนี้ดองมันพวกเนี่ยงง
ลูกทะเล ลูกทะเลนะ
ทะเลมัน
อืม
บ่ได้กินง่ายๆได้นั่นอันดองทะเลมัน
เนาะ เรากินยังไงดี
ผักสลัดผักอีตูโอ้น่ะผักซี่เต็มคู่อยู่กับบ้ามาแจวน่ะ
อืม รักอ่ะ
มันบ่แซ่บเขาว่า
อืม อะไรอันนี้สมัย
กินน้ำบ่ยี่ก่อน
เรากินน้ำบ่เย่แล้วกิน
เอาไปเย่ตั้งมาให้ขอกินในเถอะแล้วไปเย่ อิ่มล่ะ
อืม
เดี๋ยวจะมามืดมาได้
ค่อยสามคำเองตุ้งแขกกะ
พายเรือมา
เรื่องว่าจะหลับอยู่
ลาบว่ากะลาบอีก อืม แขกเด้
คัน ก็ซะกะซะอาโดยกับอันนี้มันไปไปบึงบึงมองมองมองมึงปูของไม่ดู
ไปหนัง
มองหน้าใหญ่ปู
กินเอาคำใหญ่ๆมัก
สาเกา
นะเขาเขาว่าหน้าแอะละแอะอยู่
ส่วนเพิ่นก็มักลาบนี่
เขาว่าอยู่
บอกเขาบอกเลี้ยวคอยอื่นเข้า
อืม
อืม
ไปเขาบอกเลี้ยวหากินไป
อืม อืม
งูนี่ตะโดด ใส่กินก
ไปอื่นแต่พอคนนอนเนาะมัน
ตกใจหน่อย
คนนั้นนี่หนาวก็เย็นแก้ว
หนังไม่ต้องหลายบ่จ้ะ
จ้าบอกหูคือกันพอเสีย
อืม
ที่ไปเบิ่งอยู่
ไป แง่บ่แดงมันน่ะก็บ่ได้ดู
เออ เบิ่งเบิ่งหนังมันหลายบ่ถ้าหนังบ่หลายก็
อืม
มันมีป่ากันในสายมีป่า
มันจะไปจ้าป่ะ
มองอีป่าได้ลูกแขกว่าแมวมันครบ เดี๋ยวจะโตมันอยู่เราอ่ะถึงถึง
นะ อืม
ทำแขนนี่เราอ่ะ
มันเต่งออกมาที่น่ะ
เออ
ตะโดดเจียวระวังเด้อ
แมว
อืม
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 อืมว่าอะไรมันแซ่บ
กระบงได้นั่น
กระบงขนกระบง
กระบงหารดี
เอ้ยอีพอจาสะพ่อขอยขัน
อืม
กระบงหารที่น่ะมันหล่นจริงแบบกระบงหาร
เขาวงหานได้นี่
นะ
เออ
เออมันหล่นเห็นบ่นั่นน้ำล่ำต้นนั่น
เออ
บ่มี
บุงหาหน่อยได้นี่นี่ลูกมันได้โดย
อื
เนาะ
ม
บ่งแนวขนนั่น บ่แม่นทหาร
อืม
ว่าแข็ง
แท้
พูนพักซี่พักสลัดก็มี
กัน นะครับมันสิขั้น
ถ้าลงมาอย่างเงี้ยแง่แง่มึง
เอา
เราเลย
คนแลนหากินหลายกว่าหมู่
พ่อเลยอย่าเอามาเลย
มันหมักหรือวะ
เออ
อย่าเอามาเลย
ลาบเนี่ยเนี่ยแซ่บแซ่บนี่ว่า
ก็ว่าแสบอยู่ว่าหากินคนเดียวกินบ่อันนี้
อืม
แซ
เนาะ
เห็นบ่
่บ
อืม
แต่ได้ก็แซ่บดอกคุณ เนี่ย
โอ้ยสวยอย่างนั้นต้น
ปลากระป๋อง
ไว้ที่หน่อยยิก
ยิกออกที่นั่นว่ามันสิวเลยบ่จิ
นะ
มันบ่คือผักไทยนวลน้อย
อืมหน่วยอ่อน
เดี๋ยวไปกินตัวละหน่อยไหมกินตัวละหลายสิมัน
เธอเราอันนี้เธอละหน่วยเลย
แต่ทั้งเขียวมึงบ่จิบกูปล่อย
มันบ่ บัดหน่วยน้อยพันมากคือกันได้ล่ะหน่วยนี่มันแนวใหญ่เติบเด่น
นี่นะ
อือ
อืม
แนวน้อยๆหน่วยละคำ หอมดีตัวนั้น
อืม อืม
นั่นแบบเฮือนยายสม
อันนี้ตัวไง
เอาน้ำมาอีกไหมเถาเอาน้ำมาอีกไหมเถา
เออมันเปลี่ยนไง
ออกแล้วนะลืม
อุ้ยออกแล้ว
อุ๊ย
เขาไม่กินหลาย
เนาะ
เขาอยากมันอ้วน
อืม กันต้นสีอ้วนเลย
มันดีเนาะตะโดย
อืม
คุณแง่เมื่อวาน
อืม
ตัวมันใหญ่ดีเนาะ
มันใหญ่นี่
อืม
มันหาหาเดี๋ยวไว้มันบ่ได้ไปใกล้
นี่ขนาดแค่หกโตได้นี่ ก็เข้าวครัวกระปุกหนึ่ง
เดี๋ยวจะคือ คือหมอโอ้ยเขากลัวบ่แม่นสิพ่อกู
คันดินลมๆหลายๆคน
อืม
หูเนี่ยถือว่ามันทีได้ไปหมดเลยของหูเนี่ยทีเลยนี่
ปีนี้ปีนี้มันหลายเนาะ
โอ้ยหลายสิบปีแล้วแหละ
นะ
อืมมันเอาไปเอาของกันดิ
อืม
อีใหญ่ไปหา คุดวัง
ไปยามใดเห็นยามนั้นแหละงูเดียว
อีก้า อีเวียนดา
อืม
อืม
อืมคุดเลาะหน้าสมพรอีเวียนดา
อืม
ของเขาเอามาปล่อยเลย หาคุดเอามากินมันว่ะ
อืมมันมานำอันนี้เลยนี่ขนาดว่าสามารถจะอยู่น้ำเหือนน้ำบาน อยู่น้ำบานก็ยังมี
มันได้ดอกของทำมาหากินเขา
อืม
เพราะ
ว่ากินหลายหรอก
อืมอย่างไรเขาก็หาตู้เขาจับคนแล้ว
อืมตีโตหาโตก็เถอะ
เนี่ยจะว่ามันบ่แพร่พันธุ์ดีเด้อมันอยู่ในหูนั่นแหละมันไข่สั่นแหละ
อืม
โหเดี๋ยวพอผมวันนี้มัน
ว่าแต่ไม่ถือเรือมาหาตุ้ม
ขนาดฝน
มันสิออกออกลูกอยู่ในผงเลย
คันฝนตกหยังน้ำบ่ท่วมหูยังพอตาย
แล้วกันเห็นนั่นน่ะคือบ่เอากันนั่น
เห็นที่หยัง
เห็นแม่งเงา
เอามากินดิ
ที่ ยังโตหนึ่งนี่กูเห็นมันเขาหูอยู่ที่
โอ้ในหูตะทองเคลียร์ไข่งูนะ
เออ
มันเงาน้อยตัวนั้นมันน้อย
เออ
มันมันน้อย
รู้ตัวบางไงมันแนมเข้าไป
ไข่มันเผาไข่งู
ที่ตาหยานี่เลยเดี๋ยวพระกระจุกอยู่
เออไข่งูครับ
มันต้องมี
อยู่บ่อยู่เขาก็สิฮู้ตัวงู
อร่อยบ่
อืม
ยกกำข้อเครือดินเนี่ย
อืม
งูเห่า ว่าแต่หนูช่วยบับเลย โอ้ว้าวว้าวนี่ดิ
ชาวกันกับวัง
กำข้อบับเลย
แบบนี้เนี่ย
เออ
ชาวกันวังมึงมึงว่าอันนั้นเนี่ย
หัวแสบเด้องูเห่า
เป็นหยัง
เขามันเป็นแง่นั่นเด้มันคือหัวงูนี่มั้ง
อืม
เห็นเขาเอาหอดบี้มันใส่เรา
เอาดูดิดูดิเนาะ
อือหัว
แย่แล้วมาเด้อ
เด้
ก้อยเนื้อ
เราจะเขากินเอา
อืม
อ๋อ
กะมันดูดีดูดีกว่าอย่างบอกว่าจะจะ
อืม
ต้นที่มันโคบข่อยนั่นว่า ผ่ามือตาโดยไว้ บอกว่าอย่ามันเป็นงู แบบนี้ได้เอามาแล้วมัน โคบบ่ปล่อยเว้ย
อืม ไม่ตามมันคนเหรอสุดใจ
อร่อยกินแบบนี้โดย
อืม
อ่อนนะ เด้อพี่น้องเด้อนี่เหลืออยู่อันเดียวนี่
อืม
มันมีคนโคบ
อืม
ได้จันนิกาก็โคบบ่ได้
ขากับปูมา
กายมันจุงไว้ให้
อืมมันมันร้อนมันร้อนมากตีนมากก็เลยใส่
พอดูเนาะ ขากายมันจุงไว้พ่อด้วยมัน
อืม
อืม
กายจงไว้ให้พอดู
โอ้ย
อืม
กินผักดีค่ะ
อืม
เป็นงากับมือ
แล้วพ่อก็พักมาถึงงานเลย
อืม
อืม อาหารมันโกงมันสูงว่ะ
แขวมันดีเด้
ชิดออกไหม
หามันอ่ะ
อะโดยมันกินเอ๊ะบอกเขากินตัวบ่อ่อนได้ด้วย
ชิดออกเปล่า
ว่า กินเนื้อบอนเนาะที่ตัวเนาะมันยำเลย ลำ
เหนื่อย
ตัวแกมันมันมันเลย
ผู้คนเฒ่าเราเองกัน
คนแก้วดีบ่กินกับขากับปูคนบ่คน คนเฒ่า กินขากับปู
นั่นเด้
มี
น้ำ
งา
บ่มีซีนบ่
เออ น้ำเดี๋ยวมันก็แตกออกมันบ่แน่นดอกมันบ่แข็งดอก
มีซีนบ่
เดี๋ยวจะไม่กล้าเลยจ้ะบ่มีแก้ว
อืม
อืม
เออ
น้ำเอา
เนี่ย
หยัง
คือเสียงอีเสียงเหรอ
อุ้ยเขาก็อยู่กับเขาเลยเนาะ
เดี๋ยวที่นั่งเนี่ย
เจ๊ อืมแซ่บ
เขากินเขาคือกันนะ
อืมแม่นอยู่
นะเขานั่ง
ที่เขาได้มาบ่พีไป
นั่นเขานั่งที่เขาอยู่
อืม
มันเจ้าบ่พีไปอันนี้ไปจำมันอยู่เพิ่นนะ
คนแบบยำปลากระป๋อง
ป้ากับป้าเวลา
ที่อย่างที่ผม
เออบ่ต้องซื้อดอกค่ะแต่แก้ว
อืม ใบกะเพรา
ขาบ่แข็งคือบ้านเฮาดอกเลย ขามันอ่อนอยู่
อืม
นี่ด้วยเขา
อืม
กูกินครึ่งหนึงไว้อยู่นี่
อืมกินใบกะเพราก็บ่คืออืม อืม
มาแต่หยอนมันเนาะคนหมูเจ็บก็ได้
ฮะ
คนหมูเจ็บมาแต่หยอนเนาะ
อืมแต่มันกินแก่ๆมันเห็นบ่
อืม
ก็กินมันมันสอตัว
ไม่แก่แล้ว
มันมัน
ไอ้
แกแกมันมันดี
กี่แก่นั่นแหละเฉพาะ
นี่
ก็จะว่ามันมัน
นี่ด้วยนี่นี่ด้วย
เฉพาะเข้าห้องน้ำว่า ไม่คือเลยพอด้วย เขียวเต็มเลย
เขียวเต็มเลย
เขียวเต็ม
ลอย
ไม่น่าเลย
มันลอย
เขียวเต็มเลย
อืม
อืม
อะไรเขียว
ใบไม้ลอย
ยำบะเลีย
เขียวเต็มเลย
กับเป่าใส่เขาผมออก
มันว่ามันกินมือนั่นนะมันกินเมียงมือนั่นมันว่า
บ่น่าเลยนั่นแหละเป่าแขนข่อยแม่ขาวโป่งใส่อีหลี อืม
เพราะนั้นม่น
อืม
อืม
ม่นม่น
หาเรื่องบ่
หอม
จอดเลยดี
อืม
ม่นเบิ่ง ม่น ม่นขัง
อันนี้พริกตำเองบ่
เออ
อืมคือพริกอันนี้เนาะ พริกหยังก่อน พริกนรกไหม
เออตำเองว่ะ
อืม
ตำเจียวหัวหอม
นะ
แต่ว่าพี่ก็หมดมาแล้วตั้มใส่ไปหอ
อะไรตามจะโคก
เออ
มดี
ฮะอะไรตามจะโคกบ่
อืม
เออก็ใส่โคกก็ใส่หัวหอม ไม่ใส่โคกมันจะได้
บักพริกอ่อนเมียหนุ่มมามาขายน้ำพริกหนึ่งได้
โอ้ใบกะเพราสุดยอดเลย
นะ
จ้ะ
ถ้ามึงคุณอยู่สุดยอดว่ะ
อืม
อืม
โปรตีนเนี่ยนี่โปรตีนดีได้ปลาหมึก
สดเอา
โปรตีน
เผ็ดดี
อืม
ใบกะเพราเผ็ดดี
อืม เผ็ดดิ
อันนั้นมากินในล่ะ
อืมเอาตอกให้กระสอบมาทีไหนเนี่ย
เขามาให้เราเนี่ย อีแต่เวลาอู้ยเวลาอยู่ไกลอันนี้ของมันหยอดเบิดเต็มอยู่ค่ะมันหยอดน้อยเนาะเขาเก็บหลายเนาะ
อืม
อืม
แล้วกะเพรานี่เรียนโลก
ใบกะเพราหลายหลายว่ะเต็มอยู่
อาโบมันก็กินจังสี่วันนี่
โบนะ
เออ อ่อนๆมัน
ป่า
เขาพออยู่ เขาตายเบิด
เขาใส่เบิด
ไปตาย
เอา
ไม่ใหญ่มันตีตาย
เอาไปสิ
ไปเบิดเหือนมา
แม่ ของดองยายยาย
แม่ตะบัว แม่ตะบัว
อยู่อุดร
ตะบัวนั่นเป็นดอกใหญ่ เออบัดนี้ก็มาน้องเคยอีกก็มาผูกคอตายอีก
เออเขาหูอยู่
น้องเคย
เขาไปมือนี่นะ
เขาตายพร้อมกันดีจังวะ
เออ เออเขาก็มาผูกคอตายอีก
ใช่อะไรเรียกกัน
โอ
น้องเคยน่ะ
้
โอ้คนเกิดมามันอยากผูกแต่มันตายตามหัวมันตัวมันอยากตายเนาะโดย
โห
โอ้เพื่อที่เกิดมาได้นี่
ว่า
คือว่าแม่ใหญ่มันตายแล้วมันเสียใจมันก็เลยผูกคอยังไง
เออ เพื่อที่เกิดมาได้ มันสมมือยังโดด
เฮ้ย
กินมือยังสมมือยัง
มันผสมว่ะ
ดีกว่ากิน
กินข้าวแล้วก็เตรียมตัวไปหากินหาอยากแล้วค่ะหมู่เรา
ตกตาย ดีกว่ากินกินตาย
อืม
ตาม
เอาตามมันกินหมด
เฮ็ดเนาะ
มาเด้อมาเด้อพี่เผา
จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะโดยยวงเด้อทุน
อ่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
โดยนี่ยำตัวนี้มันสิเป็นอันนี้ดีเลย
โห
เป็นยา
อย่าง เป็นยา
อืม
เป็นยาเรื่องหมู
ยากระบงนี่นะ
ยากระบอก